สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเอามาฝากกัน ส่วนเลขล่างเราก็ดูไป หลายสูตรแล้วนะครับล้วนเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาส่วนเลขบนนี้แล้วยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับก็ลง สูตรหลักสิบที่เข้ามาสามสูตรไปแล้วนะครับก็ยัง หลักหน่วยอะไรก็ยังไม่ได้ลงนะครับ แต่คลิปนี้เรามาดูสูตรแต้มรวมก่อนนะครับเผื่อว่าท่านใดมีตัวชอบ ตัวเด่นอะไรก็จะลองไป จับคู่ดูนะครับเผื่อว่า แต้มรวม เดินนะครับเข้า ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับแต่ก็สถิติก็ถือว่าเดินดี ก็เลยมาฝากกันนะครับในงวดนี้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับหรือว่าเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ ส่วนอนาคตนี่ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องรับชมอย่างมีสติและวิจารณญาณนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สูตรนี้นะครับแต้มรวมสองตัวบน อันนี้จะเป็น สองสูตรเทียบชนนะครับ สองสูตรเทียบชนอันนี้เทียบชนกันแล้วนะครับสองสูตร เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรกัน งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก สอง เจ็ด สองนะครับ แต้มรวมสองตัวบนก็คือเอาสองตัวท้าย สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับมาบวกรวมกันนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็คือแต้มรวมนะครับอย่างงวดนี้นะครับ สอง เจ็ด สองนะครับสองบวกเจ็ดนะครับสอง เจ็ดบวกสอง หลายท่านก็คงเข้าใจนะครับบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจคำว่าแต้มรวม เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ ก็คือแต้มเก้านะครับ สูตรที่เราคำนวณมานะครับสองสูตรงวดนี้ชนกันอยู่สามแต้มนะครับสามตัว หก เก้า ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกเจ็ด สอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือแต้มเก้านะครับงวดแรก งวดต่อมาชนกันที่หกกับเก้านะครับสองตัวผลรางวัลที่ออก ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะครับผลของแต้มรวมก็คือเลขหกนะครับ งวดต่อมานะครับชนกันที่สามแต้มนะครับเจ็ด หก เก้า ผลรางวัลที่ออกเก้า เจ็ด สอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ ผลของแต้มรวมก็คือเลขเก้า งวดต่อมานะครับ ชนกันที่สี่กับเจ็ดนะครับสองตัว ผลรางวัลที่ออก แปด หก หนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผลของแต้มรวมก็คือ เลขเจ็ดนะครับ อันนี้เฉพาะสองตัวนะครับสองตัวรวมกัน เป็นแต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวม งวดต่อมานะครับ ชนกันสองตัวเหมือนกันนะครับงวดนี้ห้ากับแปดนะครับ ผลรางวัลที่ออกห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มแปด งวดต่อมานะครับงวดนี้ชนกันสามตัวเจ็ด สาม หกนะครับผลรางวัลที่ออกหก สอง หนึ่งโทษทีสอง หก หนึ่งนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผลของแต้มรวมก็คือ เลขเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดเข้ามา งวดต่อมานะครับชนกัน สามตัวเก้า ห้า แปดนะครับผลรางวัลที่ออกเจ็ด ห้า ศูนย์ ห้าบวกศูนย์นะครับแต้มห้า งวดต่อมาชนกันศูนย์ สาม เก้า สองนะครับสี่ตัว ผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ด ห้านะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ผลของแต้มรวมก็คือเลขสอง และก็งวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับชนกันที่หกเก้าห้าแปดนะครับสี่ตัวนะครับผลรางวัลที่ออก เก้าสามห้า สามบวกห้าเป็นแปดนะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มแปดนะครับที่เข้ามา สถิติทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวด ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวของงวดนี้เรามาดูนะครับว่าจะ ได้ตัวไหนนะครับตัวไหนจะเป็นตัวชน เรามาดูสูตรคร่าวๆนะครับ สูตรนี้ห้าตัวนะครับ <coughs> สูตรนี้หกตัว งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาก็คืองวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ สามตำแหน่งบวกกันหนึ่งบวกศูนย์บวกสี่นะครับได้ห้า นับเพิ่มไปนะครับทั้งหมดหกตัวห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ผลรางวัลที่ออกเจ็ดสองนะครับก็เก้าแต้มนะครับงวดแรก ห้าบวกศูนย์บวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าออกเจ็ด เก้านะครับบวกกันได้หกแต้มนะครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก แต้มหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับดูไปคร่าวๆนะครับ ออกเก้า เจ็ด สองนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับแต้มเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับออกแปด หก หนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด บวกกันแล้วได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับแต้มแปด บวกกันแล้วนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกสอง หก หนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด บวกกันแล้วได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับออกเจ็ด ห้า ศูนย์ ห้าบวกศูนย์นะครับเป็นห้าแต้มห้า บวกกันแล้วนะครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ด ห้านะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง แต้มสอง ห้าบวกกันแล้วนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกสามเป็นห้านะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ออกเก้า สาม ห้า สามบวกห้าเป็นแปดนะครับแต้มแปด ของงวดนี้นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เพิ่มไปนะครับสูตรนี้ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสูตรที่หนึ่ง ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกัน ตัวแรกหลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ แสนบวกหมื่นบวกหน่วยท้ายคอสองนะครับสูตรที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับงวดแรกนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับ สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสาม หก เก้า สอง ห้า ผลรางวัลที่ออกสอง เจ็ด สองนะครับ เก้าแต้มนะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดเป็นสิบนะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ออกห้า เจ็ด เก้า หกแต้มนะครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกเก้า เจ็ด สอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ เก้าแต้ม สี่บวกสี่เป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม ออกแปด หก หนึ่งนะครับหก หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดแต้ม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดแต้ม สองบวกสองเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกสอง หก หนึ่งนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่งออกเจ็ด ห้า ศูนย์ ห้าบวกศูนย์นะครับห้าแต้ม สองบวกสองเป็นสี่บวกหก เป็นสิบนะครับศูนย์ สาม หก เก้า สองออกสี่ เจ็ด ห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับแต้มสอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับหก เก้า สอง ห้า แปด ออกเก้า สาม ห้า สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ แต้มแปด สถิติก็ยังไม่ผิดนะครับเข้ามาเหมือนกันงวดเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดมาบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ได้เลขห้านะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสูตรนี้ สามตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างนะครับแล้วก็ บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยหน้าคอหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับของงวดนี้ ตัวที่ชนนะครับ เลขสี่นะครับตัวแรก เลขห้านะครับ เลขหกไม่มีมีเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับ ชนกันสี่ตัวนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ ชนกันสี่ตัวนะครับงวดนี้เป็นสูตรแต้มรวมนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับสถิติก็ทั้งสองสูตรเข้ามาพร้อมกันนะครับ ยังไม่ผิด อนาคต เรามาลุ้นกันนะครับ ว่า สองตัวบนนะครับบวกรวมกันแล้ว จะตรงกับแต้มรวม กับสูตรที่คิดคำนวณมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเผื่อท่านใดมีตัวไหน อยู่ในใจนะครับตัวชอบตัวเด่นอยู่ในใจก็ลองเอาไปจับคู่ดูนะครับจับคู่ดูกับ ตัวอื่นๆนะครับว่ามีคู่ไหนตรงแต้มรวมหรือไม่นะครับเผื่อว่าแต้มรวม อย่างทำงานต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ